ตั้งแคปชั่นว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง อ่ะวันนี้ฟันหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ 17 กรกฎาคมเฮ้ย 17 กุมภาครับ ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยลืมตั้งแคปชั่นครับ เสียด้วยนะครับ ดาวนะครับ ใครให้ดาวอาจารย์ก็ขอให้รวยนะครับ ดาวนี้นะครับ ตอนนี้มันเริ่มปาร์ตี้ดาวแล้วดาวนี้สามารถนำไปแลกเป็นเงินเป็นทองได้ ก็อาจารย์ก็จะถอนเอาไปซื้อธูปซื้อเทียนให้ปู่ที่สำนักนะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วย ต่ออีก50ดวงนะครับ ขอบคุณนะครับนะครับ ก็วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดเรื่องรัฐบาลไทยงวดประจำนี่แหละ วันที่ 1นี่แหละ คือลืมใส่แคปชั่น yes yes อ่ะเข้ามาแล้วฝากแชร์สวัสดีคนดู 2,900 ขอบคุณดาวนะครับ ที่ให้มาอีก100ดวง นะครับ ขอบคุณเสียเอ็มนะครับ ที่ให้ดาวมาเยอะแล้วก็พี่เก๋50ดวงขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยทั้งเอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามเนาะ ขอบคุณยอดแชร์นะครับ300กว่าแชร์ผมดูในกลุ่มก่อนนะครับว่า มันแชร์ไปให้หรือยัง โอเคมันแชร์เองแล้วโอเคน่ารัก เพจแชร์เองนะช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าเรื่องนะครับสวัสดีอาจารย์ทองคำด้วยครับผม เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าเรื่องเลยนะครับ ลำบากได้มาดูคลิปนี้วันนี้อาจารย์ฟันรัฐบาลให้ชุดเดียวให้ไปซื้อลอตเตอรี่มีใครอยากได้บ้างเลขวิ่งเราเจ้าพ่อเลขวิ่งงวดก่อนก็เข้านะครับงวดนี้ไม่พลาดแน่นอนงวดนี้จะปล่อยให้ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนกลัวมันไปชนเลขดังกลัวมันอั้นนะครับเนาะ จบแบบเท่ๆนะครับเพลงใหม่นะครับของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าเฮียเพชรเป็นคนแต่งนะครับก็ฝากไปฟังด้วยแล้วกันนะครับ หล่อแท้สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยสวัสดี FC 2,400 กว่าท่านผมลืมตั้ง ไอ้ไหนนะตั้งข้อความคนก็เลยไม่เข้าคนไม่รู้ว่าผมไลฟ์อะไร ถูกค่ะแต่ไม่เยอะไหนใครถูกบ้างครับ53เม็ดเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเลขที่ให้53เม็ดเดียวนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ จกแบบเท่ๆยางออกรันเวความมักสองเฮา เนี่ยวันนี้อาจารย์เปลี่ยนรูปใหม่หวัดดีพี่อ้อด้วยหวัดดีทุกๆคนใครอยากเข้าห้อง VIP นะครับพิมพ์คำว่าอยากเข้ากลุ่มมาเพจจะเด้งแชทไปหาได้53 100โอ้โหยินดีด้วยนะครับ เป็นประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะ วันนี้ก็ยินดีด้วยแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะบอกแนวทางให้ซื้อลอตเตอรี่สักนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่พูดนานนะครับเพราะว่ามันยังไม่ใกล้วันมันยังไม่ใกล้วัน บอกเลยว่างวดนี้เม็ดเดียวผมมั่นใจ แป๊บหนึ่งนะผมเปิดเลขให้ก่อน ผมกำลังหาเลขเม่นให้นะอ่ะฝากแชร์ด้วยอ่ะยอดแชร์เพิ่งจะ800กว่าแชร์นะครับทุกคน อยากได้บุญนะครับขอคนละแชร์ให้อาจารย์ได้ไหมเพื่อให้คนลำบากอยู่ได้ดูคลิปนี้อาจารย์ขอคนละแชร์ก็พอเอาให้กันหน่อยเด้อ แชร์ได้ก็แชร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ พี่บูเดี๋ยว ก็คือตำหนักเนี่ย ก็เปิดปกตินะครับไม่ต้องมีใบฉีดวัคซีนอะไรมาได้เลยนะครับถ้าไม่เป็นโควิดคิดว่าไม่เป็นก็มานะครับเปิดให้เข้าชมงบประมาณการก่อสร้างมากกว่า20 ล้านบาทนะครับ ตั้งอยู่ที่ บ้านโนนสามัคคีนะครับตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับถ้ามากาฬสินธุ์ให้พิมพ์ว่าตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตมันจะขึ้นเลยนะครับ มาเที่ยวได้เด้อนะครับจริงๆว่าจะไปถ้ำนาคีวันที่15เนี่ยแต่เขาประกาศปิดเขาเปิดวันที่17ฉะนั้นที่ถ้ำนาคียกเลิกนะครับแต่อาจารย์มี ช่วงประมาณบ่าย 2บ่าย 3อย่างเงี้ยอาจารย์จะเข้าคำชะโนดนะครับใครที่อยู่ ที่คำชะโนดก็ไปรอเจออาจารย์ได้ที่นั่นนะครับที่คำชะโนดเด้อขอบคุณเนสกาแฟ กลัวเลขอั้น กลัวเลขมันไปอั้น นะครับ ย่านมันไปซ้นกันหลายอันมันอั้นอย่างเดียวอ่ะได้ตัวไหน เนทได้ตัวไหนคอมเมนต์มาหน่อย อย่าเข้ากลุ่มอย่าเข้ากลุ่ม
มาเปิดแอร์ ฮะ
ไหนเนทได้ตัวไหน แล้วก็เจนุกด้วยนะครับกลัวไปชนแล้วกลัวมันอั้น อ่ะวันนี้เลขวิ่งนะครับอาจารย์ฟันงวดวันที่17กุมภาพันธ์ 2565 เลขวิ่งอาจารย์ฟันที่ เนทกาแฟได้บอกว่า4ไอ้248อัดหนักๆอาจารย์นะครับชนใครไหม นะครับเลขแม่นลินคนละตัวเนาะ เลขเนทกาแฟนะครับได้248นะครับ ขอบคุณดาวอีก145ดวงนะครับขอบคุณนะครับวลินทร์เนาะ อาจารย์ได้จากเพจกับ YouTube นี่เยอะมากเลย นะครับเลขเนทกาแฟได้เนี่ยครับ248นะครับ248 248 FC น้อยสวัสดีพี่ท็อปครับ อย่างน้อยเราก็ไม่ชนกันแล้วไม่หนึ่งนะครับงวดก่อนนี่ไม่ไหว งวดก่อนนี่ส้นกันครับจนสิ จนว่าซื้อเลขเอางวดก่อนได้ไปซื้อ80บอกแบบปึกๆเลยมืองวดก่อนไปซื้อ80ถืกเสยต้องใช้คำว่าถืกเสยเพราะว่าอยากซื้อ87แต่มันชนกันเยอะ ฝันเห็นอาจารย์นะครับอาจารย์อายุ28ย่าง29นะครับ สวัสดีคนดู 4,000 นะครับก็ถือว่าโอเค ผมลืมตั้งแคปชั่นนะ ครับ อาจารย์ไม่กัดหรอก อาจารย์ฉีดยาแล้ว อ่ะ ฟันเลขวิ่งวันที่ 17 กุมภานะครับ อาจารย์ฟันวิ่งที่ 1 นะ อ๋อ หายดีแล้วเนาะ ก็ดีขึ้นแล้วครับ อาจารย์ฟันวิ่ง 1 นะครับ ขอบคุณดาวอีก 50 ดวงนะครับ อาจารย์ฟันวิ่ง 1 วิ่งรูด 1 นะครับ วิ่ง 1 รอง 7 นั่นแหละ วิ่ง 1 รอง 7 แต่ว่าฟันไปที่ 1 นะครับ อาจารย์ชอบ 1 วันนี้ ชอบ 1 นะ 1 กับ 7 ชอบ 2 ตัว แต่ว่าฟัน 1 แล้วกัน ฟัน 1 ก็ได้ 7 ก็ได้ ได้หมด อ่ะ ฟัน 1 ก็ได้ 7 ก็ได้ ก็เลือกเอานะครับ แต่ฟันวิ่งรูด 1 นะครับ ก็พิมพ์มาว่ารัฐบาลไทยฟันวิ่ง 1 มาให้อาจารย์หน่อยนะครับ ฟันวิ่ง 1 มาให้อาจารย์หน่อยนะครับ แล้วก็วันนี้ยังไม่ปล่อยชุดเต็ม จะปล่อยแค่ชุดเม็ดเดียวไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวรอคอมเมนต์ก่อน ไหนฟันวิ่งรูด 1 มาให้หน่อย ฟันวิ่งรูด 1 มาให้หน่อย คือหน้าใสได้เอา มันเป็นฟิลเตอร์ครับ หน้าจอดำอยู่ไลฟ์สดไม่ได้ พี่ออกแล้วกดเข้าใหม่ครับ หน้าตักเลย อ่ะ วิ่ง 1 นี่เทหน้าตักเลย 1 กับ 7 ผมว่าอ่านมาทั้งคู่ อาจารย์หายดีแล้วเหรอ ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โทรศัพท์ค้างครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะ แคปนะครับ แคปนะ แชร์ให้ด้วยครับ ใครยังไม่แชร์ ขอบคุณนะครับ อาจารย์แบงค์มาลีนะครับ ดาว 200 ดวงนะครับ ชุดฟันนะครับ 1 มาส่งกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ อ.แบงค์มาลีด้วยนะครับผม ชุดฟัน 17 กุมภา 2565 ฟันวิ่ง 1 นะครับ ฟันวิ่ง 1 นะครับ เม็ดเดียวฟัน 137 เราไปตัดเลย 17 13 73 นะครับ 17 13 73 ฟันเม็ดเดียวที่ 17 วงกลมไว้ พวกนี้ก็ติดไว้แล้วกันเนี่ย ตัวเน้นคือวงกลมให้แล้ว คือเม็ดเดียวคือเน้นๆ 17 ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ หวยก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่รู้ว่ามันออกตัวไหนนะครับ การเล่น ถ้าถามว่าบนหรือล่าง ซื้อบนล่างเลยครับ เพราะเลขมันน้อยตัวนะครับ เลขมันไม่ได้เยอะตัวนะครับ อย่าไปเสียดาย เพราะว่าบางครั้งอ่ะ มันอาจจะออกบนหรือออกล่างก็ได้ เราซื้อแต่บน บางทีมันไปออกล่างเงี้ย เราเสียใจนะ แค่ยอมเสียเงินไม่อีกกี่บาทเอง เพราะว่าเราได้ซื้อหวยแล้ว ถ้าคิดเสียดายเงินเราไม่ต้องซื้อหวยตั้งแต่แรก แต่ถ้าเราได้เล่นแล้วเราก็เล่นให้มันสุด ดักให้มันอยู่ เอาได้ค่าปลาทู ถ้าคิดจะเล่นนะ เอาอย่างนั้นแล้วกัน แคปหรือยัง แคปแล้วพิมพ์คำว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะ ตรงกับแพนครับ 137 อ่ะ นะครับ เน้นที่ 17 นะครับ อัดที่ 17 1 กับ 7 นี่วิ่งได้ตัวไหนก็ได้ 17 13 73 เนี่ยนะ เดี๋ยวชุดเต็มกับธูปปู่ ผมจะมาไลฟ์สดให้อีกครั้งวันที่ 16 นะครับ วันที่ 16 เวลา 3 ทุ่ม เราเจอกัน วันนั้นจะมีขอขมากรรมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เอาให้ดู ให้ไปหาลอตเตอรี่เฉยๆนะครับ เนาะ ให้ไปหาลอตเตอรี่ซื่อๆเด้อมื้อนี้นะครับ ให้ไปหาลอตเตอรี่ซื่อๆมื้อนี้ 173 137 นะครับ อ่ะ แคปหรือยัง ฝากแชร์ด้วยนะครับเนาะอย่าดูเฉยๆใครอยากเข้ากลุ่มก็พิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มมา ใครอยากเข้ากลุ่มก็พิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มมาครับ ใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มมานะครับเพจเด้งแชทไปแอดเพื่อน โอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไม่ต้องรอแอดมินตอบได้เข้าห้องครับเดี๋ยวคืนนี้ไล่ดึงให้หมดเลย ชอบไหม17พากันชอบไหม อ่ะ โอเคแล้วเนาะ ส่วนธูปปู่นะ ธูปปู่ผมจุดวันที่16แล้วกันนะครับไปดูธูปปู่อีกทีว่ามันชนกันไหมเหมือนงวดก่อน นะแล้วก็ ชุดเต็ม นี่จะมีตัวกันมีอีก2หางก็เอาไว้วันที่16ทีเดียวโชว์หมด วันนี้ก็ให้เม็ดเดียวไปหาลอตเตอรี่17นี่แหละผมชอบ1กับ7คือรูดหลักไหนก็ได้ ถ้ามันมาด้วยกันมันก็ออก17เลย เลขงวดนี้ก็ ทำยากอยู่นะ ทำยากอยู่แต่ว่า มันขึ้นมา17เยอะเลย ขอให้มันมาด้วยกัน ไม่ชนเลขดับงวดนี้ ไม่ชนเลขดับครับหลายคนสงสัยว่าทำไมหน้าขาวมันเป็นแอปมันเป็นฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็นั่นแหละ ชุดเต็มก็วันที่16ธูปปู่ก็วันที่16วันนี้ก็ให้ไปตัวเดียว เผื่อเอาไปซื้อลอตเตอรี่137เนี่ยก็17 13 37เราตัดเล่นอยู่แล้วเน้น1เน้นรูด1วิ่ง1ลอง7